The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือที่ไว้ใจได้ ราคาถูกสะดวกไม่มี refund แน่นอน รับเติมเงินเกมมือถือทุกเกมไม่ว่าจะเป็นเกม7บาท Free Fire PUBG Mobile Genshin Impact โปรโมชั่น 7 บาททั้งเซิร์ฟเอเชีย global มีหมดเลยนะครับ แล้วที่สำคัญเลยคนไหนที่ไม่รู้ว่าจะเติมเกมเซิร์ฟญี่ปุ่นยังไง ทางร้านก็รับเหมือนกันนะ แล้วถ้าน้องๆพี่ๆคนไหนบอกว่ามาจาก Mheenoi Gamer ก็ยังมีส่วนลดให้อีกด้วย คนไหนที่ยังไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดีเนี่ย ก็นี่เลยนะครับ The Hunt Shop อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ เอาละครับผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผม Mheenoi Gamer กับเกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ แล้วก็คลิปแนวนี้เลยเราก็จะพาทุกคนนะครับไปลง Final Boss โกเทอร์ระดับ Legend กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แต่ว่าในคลิปนี้เราจะไม่ใช้ป๋าเฉอะวันนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีตัวอะไรที่เอามาลงแทนป๋าได้บ้างนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะฮะว่าในคลิปนี้ผมจะตัดช่วงที่ผมจัดทีมไปนะ เพราะว่าอันนี้คือผมคิดสดเลยว่าจะใช้ทีมอะไรนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังแล้วกันว่าทำไมผมถึงใช้ทีมนี้ เราไปจัดทีมกันก่อน โอเคไปทุกคน
5 minutes later.
นี่ก็คือทีมแรกที่ผมจะใช้ในคลิปนี้นะครับ ก็จะมีตัวของเดลิแดงนะฮะ เป็น damage แล้วก็เป็น ulti ด้วยนะครับ ตัวของฟลาวดินเนี่ยเป็นตัวเหมือนเดิมนะครับ เป็นตัวตายตัวแทนนะฮะ แล้วก็มีน้องโมโนฟ้านะครับ เป็นตัว damage อีกตัวหนึ่ง ตัวของเดลิแดงเนี่ย มันมีข้อดีตรงที่ว่ามันมี ulti ที่แรงมากนะครับ แล้วก็จะมีตัวของ buff จาก skill 2ที่ค่อนข้างดีทำให้เราสามารถหลบการโจมตีของอีกฝ่ายได้ ก็เอาน้องมาตั้งตัวซ้ายนะ ส่วนตัวของโมโนเนี่ยก็จะมี skill ulti ที่แรงอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวของน้องเนี่ยก็จะมี skill นี้ด้วยนะครับ ถอน buff อีกฝ่ายได้ทำให้ใน turn แรกเราสามารถตีบอสแบบตายไปเลยได้เลยนะครับ ใน turn แรกบอสมันจะมี skill เกาะไง เราก็ใช้เนี่ยแหละ skill นี้แหละถอน buff ไปก่อน แล้วก็ใช้ ulti ของเดลิเอลิตีไป นี่คือในกรณีที่คนแบบ ulti ยังไม่เยอะมากนะ ก็ต้องถอน buff ไปก่อนนะครับจาก skill นี้ แต่ถ้าแบบผมเนี่ยผม ulti 6ไปแล้วนะครับทุกตัวเลยนะครับทั้ง 3 ตัวเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องถอน buff ก็ได้นะ แล้วก็ตัวที่ 4 เป็นตัวของเดสเพียสนะครับเพื่อ passive critical นะ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะจัดทีมทั้งหมด 3 ทีมแล้วกันนะ ไป test ให้ทุกคนดูกันนะครับว่า 3 ทีมนี้มันจะรอดหรือเปล่า มา แล้วผมจะไม่รีการ์ดด้วยก็คือปล่อยไปเลย ถ้าตาไหนการ์ดขึ้นไม่สวยก็นั่นแหละนะครับ จะมาสรุปให้ฟังว่าทีมนี้เล่นได้หรือเปล่า เราก็ไปเยี่ยมเยียน Final Boss โกเทอร์กันดีกว่า หรือว่าเกาเทอร์ของเรานั่นเอง ส่วนอาหารผมก็จะกินเป็นเพิ่มโจมตีไปนะ เดลิแดงเนี่ยผมใส่เป็นโจมตีนะครับ แล้วก็โมโนฟ้าเนี่ยผมใส่เป็นโจมตีแล้วก็ cri damage ฟลาวดินก็เป็นตัวหนึ่งที่ไม่ใส่ของนะฮะ ผมทำให้ตัวมันตายง่ายที่สุดไง ก็ไม่ใส่ของนะ มาทุกคน โกเทอร์ สวัสดีโกเทอร์ เราเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะโกเทอร์นะ โอเคการ์ดก็ถือว่าโอเคนะครับ รวมการ์ดได้สวย มาครับตีเดลิแดงมาเลยนะฮะ1ที แล้วก็ข้อควรระวังด้วยนะครับของด่านนี้ก็คือเดลิเนี่ยมันโดนโจมตีค่อนข้างหนัก เนื่องจากว่าเป็นเผ่าปีศาจไง เฮ้ยเอาอย่างนั้นเลยอ่ะเพื่อนโอเคถ้าเป็นในกรณีนี้เนี่ยเล่นค่อนข้างยากแหละเพราะว่าอีกฝ่ายนี่คือมันจะใบ้2ครั้งเลยไงโอกาสน้อยมากนะครับที่จะเกิดอย่างนี้ขึ้นนะแต่ผมมันเกิดไปแล้วไงถ้าเป็นคนที่ ulti ไม่ได้ตันมากอ่ะแนะนำว่าให้รีไปเลยนะครับถ้าเป็นอย่างนี้นะเราก็ใช้ไป buff ของเดลินะฮะแล้วก็ลองใช้เดลิต่อยไปหน่อยแล้วกันไม่รู้ว่าตายหรือเปล่านะครับแต่ลองต่อยดูนะ ส่วนถ้าไม่ตายเนี่ยอาจจะต้องรีแล้วนะครับเนื่องจากว่าตัวของโมโนเนี่ยมันต้องเก็บไว้ใน phase 2ไงอ่ะอย่างนี้ไปแล้วกันมาโกเทอร์ ขอลองต่อยหน่อยสิว่ามันจะตายหรือเปล่า combo start ไป อาบยังตายอยู่นะฮะ900,000โอเคก็ได้อยู่นะแต่ถ้าเป็นคนที่ ulti ไม่ตันแนะนำว่าให้รีไปเลยนะครับอย่างเมื่อกี้นะ พอเข้าใน phase 2เนี่ยเราก็จะใช้โมโนะนะครับ ulti ไปเลยที่โกเทอร์อ่ะ ulti ไปเดลินะครับต่อยไปอย่างนี้นะฮะแล้วก็ใช้โมโนตีไปอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน มา แรงหรือเปล่าก็ลองฟาดดูละกัน ปาบ203,000ก็ใช้ได้อยู่นะแล้วก็ต่อยไปนี่ไงล่ะขอทุบหน่อยแล้วก็ฟาด ฟาดอีกทีหนึ่งโอเคผมคิดว่าไม่น่าจะรอดแล้วนะครับโกเทอร์ มาฮะ แบ็กโตรเอาโตแล้วก็ โอ้โหตีโคตรแรงตีโคตรแรงแล้วก็ เอาดิครับ เราก็จะใช้เดลินะฮะต่อยไปเลยผมคิดว่าไม่น่าจะรอดนะ ลองต่อยไปดูซิว่ามันจะรอดหรือเปล่าบทขยี้ อ่ะ2 skill ไปเลยแล้วกันนะ มาครับ buff ไปก่อนโอเคแล้วก็ต่อยไป1ที อีกที อีกทีเรียบร้อยทีมนี้ก็ใช้ได้อยู่ น้องเดลิของเราก็ต่อยหนักอยู่นะแต่ทุกคนต้องใส่เดลิเป็นสายโจมตีถ้าใส่เป็นเลือดเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคนะครับนี่ก็คือทีมแรกผ่านไปผมคิดว่าเล่นได้อยู่แต่ค่อนข้างเสี่ยงพยายามอย่าให้เดลิแดงตายนะถ้าเดลิแดงตายเนี่ยมันเล่นยากนะครับแต่ก็เล่นได้นะโมโนฟ้าก็เป็นตัวหนึ่งที่ตีแรงอยู่นะครับแต่เล่นยาก เนี่ยนะครับไม่มีป๋าเฉอะวันมันก็จะเล่นลำบากอย่างนี้แหละ <laughs> นะฮะคนไหนที่มีป๋าเฉอะวันก็ป๋าเฉอะวันลงไปเถอะนะครับถ้าคนไหนยังไม่ได้ปั้นก็ปั้นขึ้นมาซะนะฮะโอเคไปทีมที่2เดี๋ยวผมจะไปจัดก่อนนะมานะครับทีมที่2ก็เป็นทีมนี้เลยแล้วกันก็จะมีเดลี่ฟ้าเป็นตัว ulti อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นตัว damage ให้ทีมด้วยนะ ผมคิดว่าเดลี่ฟ้าอาจจะแรงกว่าเดลี่แดงก็ได้นะครับหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะ แล้วก็ตัวลิงก์เป็นซาริเอลด้วยนะฮะแล้วก็ของที่ใส่ผมใส่เป็นโจมตีนะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนของก่อนละกัน ใส่เป็นโจมตีเลยสำหรับเดลีฟ้านะแล้วก็ตัวของฟาราดินก็เหมือนเดิมไม่ใส่ของนะครับแล้วก็จะมีตัวที่3เป็นตัวของน้องอีเลเว่นก็เป็น damage อีกตัวหนึ่งแล้วก็คือตัวน้องเนี่ยต้องบอกก่อนนะฮะ เป็นตัวละคร collab ที่หาไม่ค่อยได้แล้วนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นตัว collabo ไงมันก็หาไม่ได้แล้วนะครับในตอนนี้ แต่คนที่มีเนี่ยก็ลองเอามาลงดูได้นะครับอย่างผมในตอนนี้นะลองเอามาลงดูว่ามันจะไหวหรือเปล่า ส่วนตัว sup เนี่ยเป็นตัวของเจลิโก้ฟ้าเพื่อเอา passive เพิ่มพลังโจมตีให้กับสายสีฟ้าเพิ่มขึ้นนะครับอาหารผมก็เหมือนเดิมนะกินเป็นประเภทโจมตีละกันเดี๋ยวผมเอาตัวลิงก์ออกก่อน quest ข้างล่างจะได้เสร็จไง พลังต่อสู้ไม่เกิน 200,000 มาทุกคนลองใช้ทีมนี้ดูแล้วกันนะฮะตาที่2นะ ไปครับ ตัวของน้องอีเลเว่นก็จะเป็นแบบซาริเอลแต่เป็นสีฟ้าก็คือมันจะมี skill โจมตีที่เหมือนกับซาริเอลเลยคือตีเดี่ยวแล้วก็จะเพิ่ม damage ตามอัตราทนทานของอีกฝ่าย นะครับ มา เราก็โดนเปิดก่อนเหมือนเดิมตามระเบียบโดนเปิดก่อนอีกแล้วแล้วก็ตีอีเลเว่นมานะครับ1 skill ก็แรงอยู่นะแล้วก็เลื่อนขั้นการ์ดยังไงครับฟราวดินตายเรียบร้อยนะฮะ โอเคแล้วก็ต่อยอีเลเว่นมาเลยแต่ว่าต่อยไม่เข้านะครับเพราะว่าน้องเนี่ยเป็นเผ่ามนุษย์นะฮะ ถ้าไปต่อยเดลีฟ้าเนี่ยอาจจะแรงก็ได้แต่ว่าต่อยน้องอีเลเว่นไม่เข้าไงมาพอเข้า turn นี้เนี่ยเราก็ใช้เดลินะครับต่อยไปเลยแล้วกัน buff ไปก่อนนะครับ buff ไปก่อนนะเพื่อ buff บนหัว3 buff นะฮะแล้วก็ใช้เนี่ย combo star ต่อยไปเลยมันก็จะเพิ่มความแรง buff ละ 30% นะฮะแล้วก็ใช้ต่อยไปอย่างนี้ แล้วก็น้องอีเลเว่นเนี่ยใช้ skill นี้มาแล้วกัน skill นี้ไปนะครับผมคิดว่าตายนะ buff ไปก่อนแล้วก็ combo star ไปทีหนึ่งไป ฮึบ เรียบร้อย 850,000 ก็ยังถือว่า เบากว่าเดลิแดงมานิดนึงนะตัวนี้ ถึงจะเป็นสีฟ้าแต่ว่ามันไม่มี buff เพิ่มโจมตีไง มาพอเข้า phase 2เนี่ยเราก็จะมี ulti ของน้องอีเลเว่นก็ลองดูแล้วกันว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับมาลองดูมา ulti ไปก่อนนะครับแล้วก็ใช้เดลิฟ้าต่อยไป แล้วก็ตามด้วยนี่เลยนะครับ Psychokinesis เป็น skill เดียวกับซาริเอลแดงนะตัวนี้ มาครับผม ulti ไปฮะ นี่เลย
友達は
ulti ของน้องนี่ค่อนข้างสวย
嘘を
ภาพ201,000ก็ไม่ค่อยเข้าหรอกแต่ก็ลองดูต่อยไป นี่ไงล่ะเดลิฟ้าก็ต่อยหนักเหมือนกันแล้วก็ Psychokinesis ไป1ที 63,000นะครับ การ์ดก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะการ์ดไม่ค่อยดีเท่าไหร่แบ็กตัวเอาโตแล้วก็ตีมา โอ้โหตีแรงจัดอะ ulti ของโกเทอร์มาแล้วด้วยว่ะเราลองมาปิด turn นี้ดูแล้วกันถ้าปิดไม่ได้ก็แพ้นะครับมาใช้เดลิต่อยไปก่อนแล้วก็นี่เลย Psycho Wave ทั้ง2 skill ไม่รู้ว่าเป็นยังไงลองดูละกัน นี่ต่อยไปก่อนแล้วก็ Psycho Wave
バカじゃない。
ปากาจะไหน ตีหนึ่งทีอีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่งโอ้โห เลือดเหลือหนึ่ง เลือดเหลือหนึ่งไม่ตาย โอเคมันต้องอย่างนั้นดิครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ยังไงฮะ ulti มาหรือเปล่ายาว อ้าวบอสโอเคบอสไม่ใช้ ulti นะครับ คิดว่าเราแบบมันไม่รอดแล้วแหละนะโกเทอร์นี่ไงบอทในเกมนี้ก็ประมาทได้เหมือนกันก็เรียบร้อยไปดิครับแต่เอาจริงๆนะถ้าย้ายตัวของซาริเอลมาใส่ให้กับตัวอีเลเว่นเนี่ยน่าจะได้อยู่ หรือว่าเปลี่ยนตัวของไอเนี่ยเจริโก้ฟ้าเป็นตัวของเดสเคียสก็ได้นะฮะแต่ผมว่าเจริโก้ฟ้าเนี่ยแหละดีสุดแล้วนะครับในทีมสีฟ้านะ
友達に嘘はなし。
ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้อยู่แต่ว่ามันจะเบากว่าทีมแรกนะ แล้วก็ทีมที่3ผมว่าผมจะใช้ทีมนี้ลงเป็นทีม meta ของ PP เลยนะตอนนี้จะลองใช้ทีมนี้ลงดูนะ แล้วก็เป็นทีมหนึ่งที่เก็บคะแนนได้ด้วยนะครับทีมนี้เพราะว่านี่ผลการต่อสู้ตรงเนี้ย แล้วก็ตรงหอเกียรติยศเนี่ย มันจะมีคะแนนตรงนี้อยู่นะครับอันดับตรงนี้นะก็คือว่าคนไหนที่มีเลือดในทีมรวมทั้งหมดเลยนะครับเกิน 1,603,000 ขึ้นไปเนี่ยมันจะติดอันดับนะครับดูจากอันดับตรงนี้นะนี่นะครับคนที่3อันดับที่3เนี่ยเขาทำไว้ที่ 1,600,000 ส่วนอันดับ1เนี่ยคือ3ล้านเลยเหรอแล้วก็ที่2ก็อยู่ที่ 1,600,000 นะครับแล้วก็ส่วนตัวผมเนี่ยทำไว้ที่ 1,500,000 นี่เป็นทีมนี้เลยเป็นทีมของบานาล็อกของเรานั่นเองนะครับก็จะมีบานาล็อกนะครับแล้วก็มีอาร์เธอร์แดงมีตัวของอิสตินแล้วก็มีตัวของลุงทวีโก้เป็น passive เพิ่มเลือดตัวอิสตินเนี่ยเอามาลบ debuff แล้วก็ตัวของอาร์เธอร์เนี่ยเอามาเป็นตัว taunt แล้วก็เอา passive ด้วยส่วนพี่บันของเราก็เป็น damage หลักในทีมนะมาเราก็ไป test กันดีกว่าแล้วก็ทั้ง4ตัวเนี่ยผมใส่เป็นเลือดทั้งหมดไม่ใส่โจมตีนะใส่เป็นเลือดเผื่อไว้เก็บแต้มในส่วนของหอเกียรติยศด้วยไง ก็ใส่เป็นเลือดนะ การ์ดก็รวมค่อนข้างดีแต่แนะนำว่าคนไหนที่จะเก็บคะแนนในหอเกียรติยศจริงๆเนี่ย ต้องมีการ์ดขั้น3นะครับการ์ดใบนี้ขั้น3ไปเลยนะฮะ มันจะเพิ่มเลือดได้เยอะไง 30% นะใช้บันตีไปเลยแล้วกัน ตามด้วยอาร์เธอร์นะครับตีไปตั้ง taunt มันอย่างนี้แล้วกันนะ มาครับบันปาดไปก่อน Heart Crusher 1ที ปาดไปทีครึ่งหลอดนะฮะแล้วก็ฟาดไป1ทีมา แล้วเราก็เปิด taunt play safe มาก่อน ขอการ์ด gift หน่อยโอ้โหการ์ด gift ไม่ออกไม่เป็นไร โอ้ยใบมาเลยแต่เรามีอิสตินอยู่นะก็แก้ใบได้นะครับ ตีมา ใช้น้องอิสตินเนี่ยแก้ debuff ไปก่อนนะฮะแล้วก็ใช้อิสตินนะครับตีไปเลยนะครับอย่างนี้ มาครับแก้ debuff ไปนะฮะแล้วก็อาเธอร์ฟาดไปหนึ่งทีแล้วก็อิสตินยิงไปขำๆ กระแสคลื่นซัดศาสตร์หนึ่งที 49,000 ใช้ได้อยู่ การ์ด gift มาขั้น2ก็ได้อยู่เล่นได้นะครับแต่แนะนำว่าให้เป็นขั้น3ดีกว่า มา ตีมายับยับเลยว่ะ ใน phase แรกผมคิดว่าไม่น่าจะเท่าไหร่ละแล้วก็ใน phase แรกเนี่ยเราสามารถดองการ์ดได้นะก็คือพยายามเก็บไอตัว gift เนี่ยขั้น3นะครับใน phase 2ก็ใช้แล้วก็ตีไปเลย จะง่ายกว่านะฮะแต่ในคลิปนี้ผมก็ช่างมันละกันแล้วก็ตีไปเลยนะ อ่ะตีไปแล้วก็ใช้อิสตินผมคิดว่าตาย โอเค ปาดไป1ทีขำๆเรียบร้อยนะฮะใน phase แรก พอเข้า phase 2เนี่ยเอ้ยอย่างนี้การ์ดขึ้นดีนะการ์ดขึ้นใช้ได้นะครับทุกคน เราก็จะใช้อีสตินนะฮะนี่ไปก่อนอย่างนี้ไปเรายังไม่รีบนะอ่ะเราก็ตั้ง taunt ไปแล้วก็รวมการ์ดมา
イースティンに限界なんてない。
ตั้ง taunt มาก่อนนะหมู่เฮา ulti มา3ใบอย่างนี้เราก็เล่นง่ายดีอย่างเงี้ยแบ็กโตเอาโต โยมาแต่เรามี ไอ้นี่นะอิสตินนะ ฮึบ มาตีมาตีมาเรื่อยๆตีมาเรื่อยๆ ไม่สะทกสะท้าน ไปครับผม buff ไปนะฮะ เดี๋ยว ulti ไปก่อน ulti ไปก่อนอ่ะลบ debuff มา ulti ไปแล้วก็ buff ไป ยังไม่รีบแล้วก็ ulti ไปขำๆหนึ่งที ขอเบิ่มเบิ่มบันบอกว่าไปลงนรกกันดีกว่าปาบหนึ่งที700,000นะครับได้อยู่แล้วก็ buff มา ฮึบ ใช้ได้ อย่างนี้ใช้ได้แล้ว turn หน้าผมจะลองโจมตีไปเลยแล้วกัน เออ ตี ไอ้นี่ก็ debuff เก่งยังไงนี่ไงล่ะ ไอ้แกงนี้มัน debuff เก่งจริงๆนะ turn นี้อีกฝ่าย ulti ก็มาแล้วเดี๋ยวเราดูเลือดบันก่อนว่าเท่าไหร่ละ เลือดบันอยู่ที่500,000กว่านะครับอาเธอร์ล่ะ400,000กว่านะฮะรวมกันเป็นน่าจะ1 ล้านแล้วแล้วก็อีสตินล่ะ400,000กว่าก็ประมาณ1,500,000นะฮะประมาณนี้นะตัวของผมนะแต่ว่านี่คือของยังไม่สุดนะครับบอกก่อนว่าของเลือดยังไม่สุดก็ได้ประมาณนี้แหละ1,500,000นะมา เราก็ใช้บันปาดไปเลยแล้วกัน แล้วก็ตามด้วย Excalibur ของตัวอาเธอร์นะอ่ะลองปาดไป ปาดไปก่อน1ที1ทีไง อีกที เพิ่มเลือดให้มากที่สุดอีกทีแล้วก็ ulti ของอาเธอร์ไป Excalibur ปาบเรียบร้อยนะฮะเราไปดูกันว่าเราจะได้คะแนนเท่าไหร่ 1,400,000 ว่ะโอเคนะครับ 1,400,000 ไม่เป็นไรแต่ก็ประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะทีมเนี่ยเผลอๆนี่คือใช้ auto ผ่านได้เลยนะครับทีมบันเนี่ย เป็นทีมหนึ่งที่เล่นง่ายปราบบอสได้ง่ายแล้วก็ play safe ด้วยเพราะว่าบอสมันจะตีไม่เข้าไงเป็นเผ่ามนุษย์ทั้งทีมนะบอสตีไม่เข้าเล่นง่ายนะทีมนี้ โอเคนะฮะทุกคนทั้ง3ทีมในวันนี้นะมาเรามาสรุปให้ฟังแล้วกันนะครับว่า3ทีมนี้เป็นยังไงทั้ง2ทีมแรกเลยนะครับจะค่อนข้างเสี่ยงเนื่องจากว่ามีตัวเดลิที่เป็นเผ่าปีศาจอยู่ด้วยแต่ว่าถ้าคนไหนที่ปั้นของเดลิเนี่ยค่อนข้างสุดนิดนึงนะครับมีเลือดเยอะมีป้องกันเยอะมีสกรีนเยอะผมก็ยังมองว่าเป็นทีมหนึ่งที่เล่นง่ายอยู่ดีนะฮะเพราะว่าตัวของเดลิลีเนี่ยมันมี damage ที่แรงไง ulti ก็แรงโจมตีปกติก็แรงแถมเพิ่ม buff ให้กับตัวเองได้ด้วยถึงเดลิฟ้าจะมีโจมตีที่เบากว่าเดลิแดงก็เล่นได้เหมือนกันนะครับส่วนทีมที่3เนี่ยเล่นง่ายมาก <laughs> นะฮะทีมบานรกเนี่ยเล่นง่ายมากแถมมีลุ้นปั๊มคะแนนเลือดได้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็น3ทีมเผื่อในกรณีที่เราไม่ได้มีป๋าเฉอะวันไงก็เป็น3ทีมนี้แหละนะครับไอตัวของน้องอีเลเว่นเนี่ยคนไหนที่ไม่มีก็ใช้ DNA ฟ้าแทนได้นะไอ DNA ฟ้าล่างคนน่ะไอร่างตัวเล็กอ่ะแทนได้เหมือนกันนะครับเล่นได้ในคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทีมนะครับทั้ง3ทีมคนไหนที่มีป๋าก็แนะนำว่าให้ปั้นขึ้นมานะครับลองปั้นขึ้นมาก่อนแล้วลองลงดูก่อนอาจจะจบภายใน 3-4 turn ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าจบเหมือนกันโอเคคลิปแนวนี้ก็ไปแล้วนะครับพี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคนไหนที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปของผมนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับผม